สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่อยู่ในช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ขออนุญาตตะโกนเสียงดังสักนิดนึงนะ ต้องตะโกนเสียงดังสู้กับทางทีมช่างที่เขากำลังล้างแล้วก็เตรียมรถรอปล่อยลูกค้าอยู่นะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งโอ้โห รอช้าไม่ได้อยากจะมารีวิวให้ลูกค้าชมมากๆเลยนะคะ เป็นเจ้ารถ Mazda สองนะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ใหม่มากนะ น้องๆ ป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสาม e Sport คันนี้ Hatchback นะคะ ราคานะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์ สามหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถ Hatchback สีสวยๆนะคะ สีแดงนะคะ ไม่ใช่สีแดงแก่นะ สีแดงแบบนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะ เอาไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะ ห้ามพลาดเลยเพราะรถคันนี้เพิ่งจะเข้ามา ยังไม่ได้มีการปรับสภาพเพียงแค่ล้างเท่านั้น บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวสปอร์ตชุดแต่งพร้อมมาจากโรงงานเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นขอแจ้งนิดนึงสำหรับคันนี้เนี่ยผ่อนนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ งวดผ่อนจะอยู่ที่ แปดพัน นะ งวดผ่อนจะอยู่ที่งวดผ่อนจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดสิบสอง งวด ถ้าลากยาว แปดสิบสี่ งวดเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นเอง ลูกค้าได้รถปี สองพันยี่สิบ ไปใช้เลยนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะ เพียงแค่อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอ คันนี้รายได้เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ย้ำ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าซื้อคนเดียวจบจบไปเลยนะคะอ่ะ มาต่อกันในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเข้ามาถึงนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ลูกค้าจะเห็นรถสภาพเรียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่าคันนี้ใหม่กิ๊บจริงๆ ริ้วรอยแทบไม่เห็นเลยนะ เริ่มกันที่ตัวดวงไฟก่อนเลยนะ คันนี้ได้เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์แบบนี้ไป มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ข้างๆแบบนี้ โอ้โห สวยงาม สวยงามบอกเลยน่าใช้มากนะคะ ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งนะ ชุดแต่งที่มาจากโรงงานเลย นี่เป็นยังไง สวยมากนะคะ แล้วก็ อ่าบริเวณกระจังด้านหน้าเนี่ยมีการตกแต่งนะ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่หน้ากากด้านบนของเขาเป็นสีดำนะ คันนี้ได้ทะเบียนนะคะหนึ่งขอดชดาแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนูเล็กไม่แน่ใจนะว่าจะได้เลขทะเบียนคันนี้หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเลยนะ นี่ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อก็เป็นล้อกระทะนะคะของตัว Mazda นะคะ มาเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ได้เป็นในส่วนของตัวยางดันลอปไปนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นี่ เป็นยางสัปดาห์ที่ สิบสาม ปี สองพันยี่สิบ ยางเนี่ยมากันกับตัวรถนะ ดอกยางก็ยังใช้งานได้เหลือๆ ยางเพิ่งจะ สอง ปีนะ มากับตัวรถติดตั้งมาให้ บริเวณโช้คนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างนะคะ ช่วงลงช่วงล่างเนี่ย ไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมคันนี้ไม่ได้จอดจมน้ำมาอย่างแน่นอน เจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้วิ่งนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ เลขไมล์ก็เลยอยู่แค่สามหมื่นหกพันเท่านั้นโอ้โหดูดิชุดตรงชุดแต่งสเกิร์ตมาให้เลยรอบคันจากโรงงานด้วย ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคันนี้เนี่ยรู้สึกฟิล์มน่าจะสักประมาณแปดสิบได้นะคะแปดสิบได้ ตัวกระจกมองข้างสีแดงสีเดียวกันกับตัวรถซ่อนไฟเลี้ยวมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นสีดำเป็น two-tone นะ สวยๆ กระจกบานเดิมแท้จากมาสด้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะทั้งสี่บาน ทั้งสี่บานเลยนะ กระจกบานเดิมๆนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมือเปิดเป็นสีแดงสีเดียวกันกับตัวรถ เปรี้ยวมากลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้เปรี้ยวมากนะคะนี่ไฟเลี้ยวมีมาให้อ่ะขออภัยค่ะไฟเบรกนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีอยู่ด้านบนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นโลโก้ของตัว Mazda นะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะตกแต่งมาด้วยโครเมียม ดวงไฟคันนี้เป็นดวงไฟแบบ แอล อี ดี นี่ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะตัวชุดแต่งจากโรงงานเช่นกัน อันนี้น่าจะเป็นท่อจริงนะ อันนี้ท่อจริง อันนี้ท่อหลอกนะคะ นี่โหสวย บอกเลยว่าคันนี้ ลูกค้าท่านใดนี่อยากจะได้รถแฮชแบ็กไว้ใช้งานนะ ห้ามพลาดสำหรับคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง สภาพคันนี้คือแบบว่ามากริบกริบจริงๆ คันนี้เข้ามาถึงเพียงล้าง ล้างเท่านั้นแล้วบอกเลยคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไร ล้างแล้วตั้งขายได้เลยนะ ล้างตั้งขายได้เลยภายในนะคะ เป็นสีดำ ภายในสีดำนะคะ แล้วก็ตรงพวกบริเวณปุ่ม central lock เนี่ยเขามีการตกแต่งเป็นลาย Kevlar สีเทาดำแบบนี้ด้วยนะคะ มือเปิดเป็นสี metallic สวยมากนะคะ ตัวกันถนนโดนถนนลื่นเนี่ยมีให้พร้อม พวกหัวน็อตต่างๆนะรายละเอียดหัวน็อตต่างๆ ก็ไม่มีรอยหมุน แดงๆสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยหมุน สีเดิม สีเดิมมาเลยทั้งคัน อึ๊บ อ่ะ นี่กระดูกงูนะคะ จุดเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ การันตีความเดิมแท้ของคันนี้ให้เลยนะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำตรงกลางก็จะเล่นลวดลายนะคะ เป็นสีเทา สีเทานะคะ แล้วก็ลักษณะตัวเบาะบอกเลยว่าใหม่มาก ภายในใหม่ ใหม่สุดๆ น้องป้ายแดงเลยบอกเลยคันนี้นะคะ พวงมาลัยลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามก้านไปแล้ว นี่ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถ อึ๊บ คันนี้ได้เป็นระบบ Engine Start นะคะ เหยียบเบรกกด Start อ่า ดูเลย เลขไมล์ อ่ะขออภัยแสดงว่าตอนที่ขับมาเนี่ยเลขไมล์ขยับนะ คันนี้เลขไมล์เป็น สามหมื่นเจ็ดพัน นะ เลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน ก็ยังน้อยอยู่ดีนะคะ ยังน้อยอยู่ดี หน้าจอแสดงเรือนไมล์คือมาแบบทรงสปอร์ตเลยนะ แล้วพวงมาลัยของเขาเป็น อ๋อ เจ้าของเดิมเขาหุ้ม หุ้มมาให้ด้วยนะคะ ป้องกันการถลอก เพื่อความใหม่นะคะ แล้วก็ตัวบริเวณคอนโซลด้านบนนะคะ สีดำหมดเลย คันนี้คุมโทนคุมคุมโทนดำไปเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะ แอร์แบ็กคู่หน้า ระบบเครื่องเสียงนะ ระบบเครื่องเสียง เดี๋ยวลองเล่น เอฟ เอ็ม อ่ะ เสียงเพลงดังนะคะ เสียงเพลงดังลำโพงฟังชัดนะคะ เพลงเพราะแน่นอนนะคะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำสบายๆ แอร์เขารูปร่างเป็นอย่างนี้ เป็นหมุนๆแบบนี้เลย สวยๆนะคะลูกค้าท่านใดมองหารถที่เอาไว้ใช้งานรถแฮชแบ็กนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับคันนี้นะคะ นี่ตัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นี่มีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ ที่ตกที่มีการหุ้มหนังสีดำแบบนี้เอาไว้ แล้วก็ฐานเกียร์เนี่ยตกแต่งด้วยลาย Kevlar ขอบๆก็จะเป็นสีเมทัลลิกแบบนี้โอ้โห ใหม่มากลูกค้าค่ะ ใหม่สุดๆ ไม่ใหม่ตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะ เดี๋ยวดู เบาะ อ่ะ หล่นให้หมดนะ ตอนนี้อุปกรณ์อุปกรณ์หล่นหมดแล้ว เบาะนั่งแถวหลังดูดิลูกค้าค่ะ กริบกริบเลยนะ แทบจะไม่ได้ใช้งานอ่ะ อ่ะ จากที่หนูเล็กดูด้วยตาเปล่านะคะ ตรงนี้เบาะหลังนี่แทบจะไม่ได้มีการใช้งานเลย คือใหม่จริงๆ ไม่มีคราบ ไม่มีรอยเลอะ ไม่มีฝุ่นเลยนะ สวยน่าใช้สุดๆไปเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากได้เป็นเจ้าของนะ ติดต่อหาหนูเล็กด่วนเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้ add ไลน์สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะ นี่คันนี้เจ้าของเดิมเขาปูพรมกระดุม ปูพรม เป็นหนังอ่ะ ปูปูพรมกระดุมแหละนะ มาให้ รอบคัน เดี๋ยวเราดู อ่ะ คันนี้แฮชแบ็กนะคะ เปิด ฝากระโปรงมา นี่ ลักษณะโครงสร้างนะ เดิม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 ๆหัวน็อตนี่ ไม่มีขยับ สีเดียวกันนะ สีเดียวกันเนียนกริบเลยมากับตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมแท้มาจากโรงงานนะ โอ้ สวยมากนะคันนี้ลูกค้าค่ะ สวยมากจริงๆนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะสำหรับคันนี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวลองพับเบาะให้ลูกค้าดูก่อนดีกว่า ว่าแฮชแบ็กคันนี้เวลาปรับพับเบาะแล้วมัน พับไปได้แนวไหน ลูกค้าอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะ อ่ะ อึ๊บนี่เวลาปรับพับปล่องเขามันเป็นอย่างนี้นะคะเป็นอย่างนี้เลย เพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้เลยนะลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้พื้นที่นะลูกค้าก็ปรับพับเบาะลงไปได้เลย สบายสบายนะคันนี้อย่างที่เรียนแจ้งราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มเพราะว่าคันนี้เนี่ย เป็นรถปีใหม่แต่ขอลูกค้ามีเครดิตนะถ้าลูกค้ามีเครดิตจัดยอดได้เต็มๆไปเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาด่วนเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันมาถึงในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะเครื่อง Skyactiv ตัว G นะคะลักษณะตัวเครื่องนะเดิมๆนะคะแล้วก็ภายในใหม่มากบอกเลยว่าภายในใหม่จริงๆนะไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาเลยนะสวยๆนะเครื่องอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเครื่องสี่สูบแบบนี้นะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยรองรับน้ำมันได้สูงสุดนะคะอยู่ที่โซฮอล์เก้าห้าเติมได้ อี หนึ่งศูนย์ อี สองศูนย์ เติมได้นะคะ สวยงามน่าใช้คันนี้วิ่งได้สูงสุดที่ เก้าสิบสาม แรงม้ากันเลยทีเดียวนะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะคะแล้ว Mazda เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่วัยรุ่นชอบนะคะขับไปคือดูดีนะสวย สีก็สวยด้วยนะหัวนงหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขยับเลยน็อตแก้มซ้ายนะคะฝากระโปรงฝากระโปรงเนี่ยมาเดิมๆมาเดิมๆเลย น่าใช้ อ่ะ นี่ หัวน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงแก้มขวานะตัว โลโก้นะคะมาสด้าสลักอยู่ตรงนี้การันตีเลยว่าคันนี้เดิมแท้มาเลยทั้งคันนะบริเวณคานนงคันหน้านะ นี่ไล่ให้ลูกค้าดูเลยชมเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดอย่างที่เรียนแจ้งถ้าเกิดสนใจติดต่อหาหนูเล็กด่วนเลยนะคะเบอร์ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด แปด แปดนะคะเบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์ด้วยนะหรือว่าจะโทรเข้ามานะคะถ้าใจร้อนโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยคันนี้นะคะลูกค้าขาจัดยอดได้เต็มเต็มล้นล้นๆอย่างที่บอกว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ตัวแฮชแบ็กตัว e-sport ด้วยคุ้มสุดๆไปเลยนะสำหรับคันนี้โปรโมชั่นของหนูเล็กซื้อรถกับหนูเล็กวันนี้นะแถมกล้องหน้าหลังให้ไม่พอเติมน้ำมันให้นะคะแถมบริการฉุกเฉินช่วยเหลือนะคะมูลค่า ห้าพัน บาทให้ด้วยนะคะลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะมีรถเข้ามาเยอะๆเลยช่วงนี้รถสวยๆน่าใช้มีเข้ามาให้เลือกมากมายเลยสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ